ดิบนะครับคือ
มาขอ
หมากค้อนะครับหมากค้อ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับเอออันซีรินนะครับ เพื่อนเอามาให้นะครับ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อซีรินเด้อเอามาขอมาให้นะครับ ตอนนี้แกะๆนะครับ
แกกาบมัน
แกะกาบราคาเอาในเด้อพี่น้องเด้อเอาแต่ในมาเด้อ
แกเอาแต่เม็ดมันพี่น้องเลย
นะครับผม
ลามาเคาะ
เบิ่งว่าเขาไปตามเนาะ
แต่ว่า เม็ดเม็ดมันยังอยู่นะครับ เอาเอาเอาในนะครับกับเม็ด มันมีเนื้อเนื้อสีเหลืองนะครับ โอ้ป่านนี้
ผู้ใหญ่ใจดีเสียนิน
อ่ะตอนนี้นะครับ เวลาประมาณสองทุ่มเนาะโอ้ยอยู่น้ำลายแท้ นะครับเอาเอาเอาเฉพาะตัวหนึ่งนะครับ อันนี้อะไรนะครับเจ๊
ตาล น้ำตาล
โอ้น้ำตาลนะครับ
แป้งนัว
อันนี้ผงนัวเด้อพี่น้องนะครับนัวหลายแซ่บหลายเสนอหลาย
เออ
เสื้อหลายแซ่บหลาย
นะครับ อ่าอันนี้ไม่จำกัดนะครับ แล้วก็มีน้ำ
ปลาแดกต้ม
ปลาร้า
ปลาร้านะครับปลาร้าคลุกสุกนะครับ
ปลาแดก
โอ้ฝาแดงอย่างนี้นะครับโอ้โห นะครับขั้นตอนนะครับ
แค่นี้ก็
เอาเสื้ออีเด้
แล้วก็ คนคนเสร็จก่อนนะครับ
สิกินผู้เดียวบ่ฮือเนาะ
คนเสร็จก่อน
สิกินผู้เดียวบ่วะ
อ้าว
แกเติมแกเติม
มันสิเบิดแล้วนี่
ฮะ
มี
ก็ผู้เดี
มีพริก
อยู่ทุ่งผู้เดี
มีพริกเลยมีอย่างผสมมีอยู่บ่ครับผม
เอาพริกใส่ก็ได้
ถ้าต้องการเผ็ดก็ใส่พริก
โอ
ใช้แค่แชม้พูนะเนี่ย
ทางเจ้าภาพเพิ่นเว้านะ
ไหนดูหน่อยสิ
คำเพิ่มมักเจือจาง
ผมเสียนี่นาเจอแดดเจอลม
ใส่พริก พริกโคนนะครับพริกนะก็ได้
นี่นะ ต้อง
เลยแพนทีนครีมนวดดุจครีมแก้วผสานโปร
เพิ่นมัก เพิ่นมักแบบนี้นะครับเพิ่นมัก
เป็นยาระบาย
วิตามินและคอล
แบบนี้
เป็นยาระบาย
ลาเจน ง่ายๆ แค่สระแล้วตามด้วยครีมนวด
เอาอยู่ว่าเผ็ดบอกจักหน่อยเนาะ
โอ้โห
ช่วยฟื้นบำรุงผม
อันนี้คือ
มากขึ้นสิบเท่า
ชอบเผ็ด
สูตรของ
ผมเงาพลิ้วสวยแบบเนี้ยยาให้เต็มสิบเลย
ก็เติมลงไป เติมอยู่พริก
ผู้ไทย
อยู่
เจ๊บุตรนะครับเจ๊บุตร
คู่แท้ผมเงาพลิ้วสวย
นะครับ อ้าวเฟซของเพื่อนนะยูทูบของเพื่อนไหนๆก็สาว
บุษบาชัยตมาศชื่อจริงเลยจ้า เจ๊บุตรจ้า
บุษบาใจตมาศนะครับเพื่อนอยู่สองยูทูบอยู่เด้อติดตามเพื่อนเด้อพี่น้องนะครับสาวผู้ไทยนะครับ
สาวผู้ไทยผู้พาน
อ้าวนะครับโอเคนะครับฝากเลยเด้อครับพี่น้องนะครับอ่าซ้ำนี้แหละครับผ
มามาสด
ม
มาสด มาสดลงกล้องนี่ ซิมจ้าซิม
เอายังอันเพื่อนว่ายังมีในคนซิมเนาะ
ยัง
เอา
ต้องการอันคนซิม
เชนิน
ที่นี่นะที่นี่นะครับรับรองรสชาติหน่อยครับผม
ได้เลย
เสียนินเด้อคนจะเป็นคนซิมเด้อยก
ซิมชิมให้แน่ว่าแซ่บอยู่บ่ ลาบะคอพี่น้องเอ้ย
ไม่สิ ขี้สิมีเหี่ยวบ่วะ
โอ้โห
ยังได้แซ่บอยู่บ่
ยกโบยนะครับยกโบยเนี่ยโอ้ ครับอ่าช่องนี้นะครับพี่น้องครับขอจบคลิปคลิปแค่นี้ครับผม